ไมต้องใช้ทองคำกูจะใช้อะไรก็ได้เดี๋ยวเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของมึงจ้าอย่าสาระแน ไปบวชเถอะมาใช้หนี้ให้กูสิเดี๋ยวกูไปบวชให้ มีตังค์หรือเปล่า มีตังค์ไหมมีตังค์เดี๋ยวกูไปบวชให้มาจ้าใครจะไล่กูไปบวชเอาตังค์มาใช้หนี้ให้กูจ้า ใช้หนี้หมดเมื่อไหร่กูไปบวชให้มึงเมื่อนั้นเอาตังค์มาจ้ากุศลาตังมากุศลาตังมา ถ้าไม่มีตังค์อย่าปากดีไล่กูไปบวชเอาตังค์มาแล้วกูจะไปบวชให้ เดี๋ยวกูจะกุศลาให้มึงเลยกุศลาช่ำๆ กูจะกุศลาเพื่อมึงคนเดียวไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เอาไหมล่ะมานี่ มึงอย่าปากดีไล่กูไปบวชอย่างเดียวสิมึงต้องเอาเงินมาด้วย บวชต้องใช้ตังค์ เอาตังค์มา เยอะ มึงอยากรู้เท่าไหร่มึงต้องเอาเงินมาใช้กูก่อนมึงต้องรับปากก่อนว่าจะใช้กูกูถึงจะบอกยอดว่าเท่าไหร่ ถ้ามึงไม่มีปัญญาใช้ไม่ต้องสาระแน ไม่มีปัญญาก่อนเอาปัญญามาใช้ให้กูก่อนเนี่ยจะไล่กูไปบวชนะ กูด่าเฉพาะคนที่จะไล่กูไปบวชนะ กูไม่ได้ด่าคนอื่นนะ อย่าสาระแนมาเดือดเนื้อร้อนใจนะ บวชข้าวหม้อแกงหม้อก็ได้จานกูไม่ต้องมีข้าวสักหม้อไม่ต้องมีแกงสักหม้อ มึงไม่เข้าใจ ที่กูยังไม่บวชเพราะกูเป็นหนี้มึงจะต้องให้กูพูดอีกกี่ครั้ง กูออกรายการว่อนประเทศไปหมดมึงไปหลบหูหลบตาที่ไหน กูก็พูดอยู่ว่ากูเป็นหนี้ ถ้ากูไม่เป็นหนี้กูบวชไปนานแล้ว กูยังมีชีวิตอยู่ในฐานะฆราวาสเพราะกูต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้จบในทางโลกแล้วกูจะได้ไปบวช มันไม่ได้เกี่ยวกูต้องจัดงานไม่จัดงานการบวชของกูไม่ต้องเสียตังค์ วัดป่าที่กูจะไปอยู่เขาบวชให้ฟรี ไม่ต้องเสียเงินสักแดงเดียวแต่ที่กูยังบวชไม่ได้เพราะกูเป็นหนี้ ไม่ได้เข้าใจอะไรเลยแต่ไล่กูไปบวชจางมึงไปบวชสิ ก่อนมึงจะมีสิทธิ์ไล่คนอื่นไปบวชมึงไปบวชก่อน อืม <coughs> บวชได้ตังค์เยอะจะตายกูไม่ได้มีสันดานแบบมึงนี่ กูไม่ได้ชั่วแบบมึงนี่ที่บวชเข้าไปหาตังค์และหาเงินหาทองเพื่อเลี้ยงชีพ มึงจะชั่วมึงก็ชั่วไปคนเดียวอย่ามาลากกูไปชั่วด้วย อาจารย์มาสระบุรีจ้า ความสุขเกิดจากอะไรครับตามปฏิจจสมุปบาทผัสสะไง ถ้าแม่แช่งลูกเป็นไปตามปากไหมไม่เป็นจ้า อืมสาธุ ถ้าออกรถใหม่เราจำเป็นต้องเจิมหรือไม่คะ ออกรถใหม่เหรอ ไม่จำเป็นอะนะเจิมทำไมอะ อืมสาธุอนุโมทนา สระบุรีโรบินสันจ้ะโรบินสันสระบุรี เช้านี้อันนี้ที่วัดอะไรนะ อันนี้วัดโพธิ์ทองบ้านหมอตอนนี้อาจารย์อยู่แล้ววัดโพธิ์ทองบ้านหมอสระบุรี ถึงแล้ว รอบรรยาย9 โมงมาถึงเร็วเกิน โสดาบันถือศีลห้าได้ไหมคะโสดาบันเขามีศีลห้าบริบูรณ์แล้วจ้าไม่ต้องถืออะไรแล้วจ้า อย่าพิมพ์ซ้ำเข้ามานะเดี๋ยวพิมพ์ซ้ำบ่อยๆกูบล็อกนะและอีกจะไปเพศพิมพ์ซ้ำเพอเจอร์ไร้สาระนี่นะเดี๋ยวกูจะบล็อกนะเดี๋ยวก่อน เพื่อนไม่ยอมคืนเงินพอทวงแล้วเขาไม่พอใจทำไงดีคะ แล้วมึงมาให้มันยืมมันทำไมอะมึงให้มันยืมทำไมอะ เรายังไม่ได้มีศีลห้าครบแต่เอาคำสอนเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายไปบอกสอนเราทำได้ไหมคะได้ ขับรถเหยียบแมวตายไม่ได้ตั้งใจบาปไหมก็ไม่เป็นกรรม โรบินสันสระบุรี เออ เฮ้ยไอคนชื่อแม่น้องเอวามึงเป็นอะไรอะมึงจะพิมพ์ซ้ำทำไมนักหนากูไม่ได้เข้าใจ เดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะเดี๋ยวก่อน กูพูดเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังยังจะพิมพ์ซ้ำขึ้นมาอยู่ได้ มึงไม่ได้มีคำถามอะไรมึงจะพิมพ์ขึ้นมาทำไม ถ้าเราทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานเราจำเป็นต้องกรวดน้ำไหมคะอาจารย์แบบผู้ตายได้รับบุญไม่จำเป็นอะนะ ฝรั่งคนต่างชาติทุกเชื้อชาติในโลกนี้ต้องเวียนตายเวียนเกิดแบบเราใช่ไหมครับอะก็ต้องเหมือนกันสิ ก็มันคนเหมือนกันนะมนุษย์เหมือนกันอะมันเกิดแก่เจ็บตายได้เหมือนเราอะแล้วมันจะไม่เวียนแบบเราได้ยังไงอะ ศีลห้าไม่ครบพอจะมีทางอื่นที่จะเป็นโสดาบันได้ไหมครับเป็นทำไปเถอะตามมรรคแปดนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ครบเองแหละ ไม่ใช่ว่าต้องรอศพศีลครบก่อนถึงจะเป็นโสดาบันต้องเป็นโสดาบันสี่ศีลถึงจะครบ ถ้าออกแบบห้อง ออกแบบบ้านห้องพระอยู่ข้างห้องน้ำ และอยู่ชั้นล่างใต้ห้องนอนมีผลอะไรไหม ไม่มีผล ผมทำงานวัน12 ชั่วโมง6 วันต่อสัปดาห์ สามารถนอน8 ชั่วโมงได้ไหมครับแล้วแต่มึงเลยนะ ถ้าเราให้ทานมุ่งหวังการสั่งสมคิดว่าตายไปได้เสวยของพลานั้นจะได้ไหมก็ได้ก็ได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไง มีคนบอกว่าเราไปทำให้ชีวิตเขาตกต่ำเป็นเพราะเรา ให้เขาขับรถพาไปทำแท้งไม่เกี่ยวนะ อาจารย์มามิงเกิลมากรุงเทพวันไหนคะ ห้างที่มองเทพวันไหนนะ วันที่3 ธันวา เวลากี่โมง บ่ายโมง บ่ายโมง วันที่3บ่ายโมง เวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าจริงหรือเปล่าครับใช่ ทำยังไงให้ลืมเขาครับอาจารย์มึงก็เป็นอัลไซเมอร์สิ อยู่ที่โรบินสันถึงกี่โมงไม่รู้จ้า บรรยายบ่ายบรรยาย11:30ก็บรรยายชั่วโมงครึ่งก็ไปแล้วกลับ